สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลนะคะ จ้ามื้อนี้ มื้อนี้เฮามี บ่ มื้อนี้เฮามีอ่า เซอร์ไพรส์จ้ะ มื้อนี้ควานของละอองดาวมาขึ้นหลังคาเกย อ่าแมทชีทให้ซอยกันกับคุณตาเนาะจ้ะ พอดีพอ พอควานของนาตยาก็มาจ้าได้มาซอยกันเลยจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะพอดี
เอา
สบโอกาสเลย
ได้จังหวะพอดีเลย
ได้จังหวะพอดีเลยจ้ะขอขอบคุณหลายๆจ้ามื้อนี้เพิ่นแวเข้ามา
หัวหัวหัวไม้ตัวนั่นล่ะโตโต โตผ่าสุด
พอดีได้ใส่ได้ใส่แรงงานพอควานไก่เลยจ้า
โยกขึ้นมั้ย
คุณยายคำแพงก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ กินอย่างเดียวค่ะ
กินอย่างเดียวจ้ะคุณยายเฮา
ยายกินมันแก้วค่ะ
มื้อนี้กระเทิงยายคำแพงสิได้ไอ สิได้หลังคาเกยใหม่อีกสั้นหนึ่งแล้ว แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ก็จะทำการ ไลฟ์สดขายอาหารออนไลน์จ้า ช่วงบ่ายนะคะ ฝากแม่ๆเข้ามาติดตามอุดหนุนแล้วก็ให้กำลังใจนำในเด้อจ้าเด้อ จ้ะ พอควานไก่มาถึกจังหวะแห้งจ้ะ <laughs> นี่จ้ายายก็สิบ่ได้ฮ้อนอีกแล้ว ยายก็สิเย็น มีลม
มาแล้วมาแล้ว เอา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 โทรศัพท์
มื้อนี้ แม่ควานก็พึ่งมึกพึ่งมาเนาะจ้ะพึ่งเข้ามาไปส่งอัน เด็กเพิ่นไปหาหม่องฝึกงานอยู่จ้ะ นี่จ้าแม่ควานเพิ่นเข้ามาอย่างเนาะจ้ะ
เอาคะแนนมามอบให้ค่าต้นสับปะรดค่ะ <laughs> มามามอบให้คุณยายคำแพงนะคะค่ะไอ้ซื้อต้นสั่งไว้แล้วสับปะรดเดี๋ยวมื้ออื่นเขามาส่งค่ะมื้อนี้ก็เอาแต่คะแนนมามอบให้ก่อน
จ้า จ้า แม่ควานก็ เข้ามา หา มาบอกคุณตาจ้าว่า จะเอาต้นสับปะรดมาให้คุณยายคำแพงจ้า เบิงเบิงเบิงอันมือว่านเพิ่นได้อีหยังอีกคุณตาพุ่นคอกหญ้าลูกสาวเพิ่นจ้ะ
จังหวะงามเนาะ
เอาไม้นั่นมาเปิ้นนั่นเปิ้นนี่อีกแล้วจ้าลูกสาวอันฝนตกบัดทีนี้หญ้าเพิ่นย่านหญ้าเปียกฝนอาบมั่งเกี่ยวมาเพิ่นก็ ประดิษฐ์อีกแล้วจ้า มีแต่ไม้งามๆเศษไม้เพิ่นก็เสมอกันลืมจ้ะ คุณยายเพิ่นก็บ่ได้สนหยังดอกคุณจ้ะ มื้อนี้ก็ อืม อากาศครึมๆ เหมือนสิตก ตกไปทางอันพัทยา
บอค่ะคือมือกันนี่ล่ะจ้า
เฮ็ดหยังพอค่ำ
แต่มื้อวานว่าสิตกก็บ่ตกดอกจ้ะลงเม็ดสองเม็ด
ค่ำให้เพิ่นไปยืน เอา
โอ้ยลมออกกูว่าบ่ฮู้เรื่องเลย
เอาอิฐมาห้องบ่ห้อง
คุณตา มาหอดคุณตาใส่แรงงานหัวควานเลย <laughs> ลุ้นช่วยกันจ้ะ เพิ่นไปหาใหม่มา นี่กันนะก็หนาขึ้นอยู่จ้ะหนาขึ้นกว่าเก่าอยู่ นี่จ้ะ หนาอยู่กะสิ กันได้อีกสั้นหนึ่ง สาวงามสนโลกอีหยังบ่นี่สาวยืนหนึ่งนี่ สาวยืนหนึ่งสนอีหยังบ่จ้า เตี้ย บ่ทันได้อาบน้ำจ้ะ งามแฮง
ข้างในแบบไหน
เป็นย่อนย่อน ย่อนแสงบ่จ้ะ
ฟันคือบ่ พาปวกออกรถ ทำมันนี่เลย
มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิไล่ได้บ่นี่บ่แม่นสวนสิตกห่ำติ
ไว้ในห้องเมาบ่เป็นหยังดอก
ฟ้าติโล่งๆแจ้งๆจังซี่
เนี่ยไป
มาห้องอีกจักอัน เอาเอาเดี๋ยวมาห้องเดี๋ยว
บันไดกระถาวรขนาดบันได คุณตาผลิต บันไดอย่างมาตรฐานเลยจ้ะพุ่น
เป็นตาตะปูหลายเนาะ
ตะปูหลายจังว่าบ่ค่อยอยากให้เขาย่างแหละตะปูมันหลาย
คันบ่คันบ่ปล่อยไอ้คันบ่อั่นคันว่ามีตะปูเนาะโอ้ปล่อยสบาย
ม่วนแล้วคันว่าบ่มีตะปูนี่ปล่อยย่างย่างนี่ย่างม่วนแล้วเพิ่น อันนี้ย่างนี่ก็แม่นเหมิดน้ำปลาหญ้านี่ ตะปูหมด
โอ้ยอันนี้ก็ฮอดนะ
นั่งก็บ่ได้สนหยังแล้วจ้ะพุ่น นั่งก็กินอย่างเดียวค่ะคุณยายเฮา คุณยายคนงาม ยืนหนึ่งในเลเจนด์จ้ะ ป้าอันหยังนะอยู่น้ำ ปลาคอนกรีตพี่อินว่า
ทำตัวใดเลยทำจังซี่แล้วก็ตีเข้าไปเลย บ่ตีตะปูเขาเลยบ่ อ๋อแนวนั้นค่อยถอดเอา
ปรึกษา
คำว่าให้มันหักนะคำคำว่าให้มันหักนะ
เนี่ยเอาลงให้ยังเนี่ย
โอ้ยบ่บ่บ่
<laughs>
ก็สายว่าเป็นสางเนาะ สางจำเป็นนี่นี่ได้ดิ
ใส่แรงงานจ้ะใส่แรงงาน
อันนี้สร้างมันเถาะตัวนี้
สางมันถอดแล้วแล้วกันแล้วไปเลย
เข้ามาได้จังหวะเลย คุณตาใส่แรงงานเลยจ้ะ
ไอ้วัดละทีจังสิตอบ เบยวัด <laughs> ตาดีแท้วัดแล้ว
คำแพงก็ขอขอบคุณพ่อควานไก่กับแม่ควานที่เข้ามา เยี่ยมจ้าเพิ่นมาเอาคะแนนที่ พี่แย้มเพิ่นซอย สับปะรดจ้า ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะน้ำค้าน้ำขาย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอความมีความสุขจ้า ก็ ก็ขอขอบคุณพี่ไก่เพิ่นมาส่งสะพานบุญให้เนาะจ้าเนาะ นี่จ้ะ จังใดก็ขอฝาก แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อจ้าซอย อ่า
ทางไหน
กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้คำแพงด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปจ้า กำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะจ๊ะเนาะ ก็ให้ รักษาสุขภาพกันสุผู้สุคนในเด้อจ้า มาแห้งเลยรอบนี้ ติดง่าย ติดไว รักษาสุขภาพกันเด้อจ้าเด้อ จ้ะ พังคำแพงก็อยู่ แบบปลอดภัยอยู่มั้งจ้ะนี่ เพราะว่า สาวสวยโดดเดี่ยวเฮาอยู่ตัวเดียวจ้ะ คุณตากับคุณยาย อยู่ น้ำเขา สาวสวยเฮาก็สิได้ห่มอีกสั้นหนึ่งแล้วจ้า ก็หลังคาก็ขอ อ่าหลังคาแมชชีตเนาะจ้ะเพิ่นเอิ้นแมชชีตก็ขอขอบคุณ พี่กิ่งจ้ะ ขอขอบคุณ ที่ส่งมาให้คำแพงเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาคอมเมนต์ที่เขามาให้กำลังใจคำแพงมาติดตามคำแพงเนาะจ้าเนาะขอขอบคุณอีกเทื่อเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ ขอจบอยู่นำภาพที่ เฮ็ดเกยใหม่ อ่ามุงหลังคาอีกสั้นหนึ่งจ้ะให้ สาวสวยยืนหนึ่งของเฮา สาวสวยสุดซอยจ้ะ หนึ่งที่หนึ่ง ในเรเจนจ้ะ สาวขี้งอนจ้า บ๊ายบายยายคำแพงบ๊ายบายสิคะเพิ่นสิซอยควานไก่ป้อนั่นจ้ะเพิ่นสิซอยพ่อควาน อ๋อซอยคุณตา เป็นกำลังใจให้คุณตาจ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ